ทำไมนะทำไมทำไมฉันต้องไว้วัน เมื่อใกล้เธอ
โชคดีแล้วนายไม่เป็นอะไรมากอะ ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมไปถูกตีหัวได้ไหนเล่าให้ฟังหน่อยนะ
ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับพี่ที ผมจำได้ว่า ผมเดินตรวจความเรียบร้อยอย่างที่พี่ทีบอก ผมยังเจอคุณปลาเลย ผมบอกคุณปลาว่าให้เธอเนี่ยกลับไปที่ห้องเพราะมันดึกแล้ว แล้วผมก็เดินต่อไปแถวแถวชายหาดนะครับ แล้วผมก็โดนตีหัว
แล้วพอเห็นไหมว่า ใครเป็นคนทำ
อย่าว่าแต่เห็นหน้าเลยครับ มันมาเมื่อไหร่เนี่ย ผมยังไม่รู้ตัวเลย
งั้นลองนึกดิว่าช่วงนี้หรือช่วงก่อนหน้านี้ นายไปมีเรื่องกับใครบ้างหรือเปล่า
เท่าที่จำได้ไม่มีนะครับ
แต่ว่าคนที่รีสอร์ทเขาบอกว่าเป็นฝีมือน้าเฟื่อง แต่น้าเฟื่องถูกมัดอยู่ที่บ้านตลอดเวลาที่เกิดเรื่อง เพราะฉะนั้นก็ไม่น่า
ไม่ใช่น้าเฟื่องหรอกครับ น้าเฟื่องเห็นผมมาตั้งแต่เด็กๆถึงผมว่าแกจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันนะ แต่น้าเฟื่องไม่มีทางทำผมแบบนี้หรอกครับ
งั้นใครเป็นคนทำ แล้วทำไปเพื่ออะไร
ไม่ต้องรีบก็ได้ คุณภูมิเขาไม่ไปไหนหรอก เห็นเจอคุณภูมิทีไร ทะเลาะกันไม่ใช่เหรอ ไม่นึกเลยนะว่าเธอ จะมาเป็นห่วงเขาด้วย
บ้า ใครบอกว่าฉันเป็นห่วง ฉันแค่อยากมาเห็นหน้าตา คนปากดีเท่านั้นเองแหละ ป่านนี้ หัวปูดเป็นนกกระปูดแล้ว
เหรอ พวกเรามาเยี่ยมคุณภูมิอะค่ะ
อ๋อเชิญครับ
คุณภูมิเป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหม
เขายังชั่วแล้วครับ ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เน่ๆคุณก็มาเหรอครับ โอ้โหเล่าดอกไม้มาเยอะขนาดนี้เนี่ย จะให้ผมไปปลูกที่ไหนล่ะครับ อุ๊ย
โอ๊ย ขอโทษ เป็นเพราะนายปากเสียงนี้แหละ ถึงได้โดนตีหัว
<laughs> ดุจังเลยนะครับเพื่อนคุณ
อันนี้ตกลงรู้ไหมคะว่าใครคือคนร้าย ใช่น้าเฟื่องหรือเปล่าคะ
งั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะไปทำเรื่องค่าใช้จ่ายของนายภูมิเขา
เออ ไม่ใช่น้าเฟื่องหรอกครับ แต่ว่าผมก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นใคร
สงสัยจะเป็นคนใกล้ตัว
คุณปลาหมายถึงใครเหรอครับ
ไม่มีอะไรหรอก ปลาก็สันนิษฐานไปเรื่อยเปื่อยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ยายวันไม่มีอะไรทำก็ดูแลคุณภูมิด้วยนะ
ยายปลาเดี๋ยวก่อนสิไม่
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ภูมิเป็นไรเจ็บเหรอเจ็บตรงไหน
อ๋อ คือผมหิวอะครับ คือเขาเอาข้าวมาให้ผมแล้วอะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้กินเลย คือมันไม่ค่อยมีแรงอะครับเนื้อตัวมันแบบหมดแรงอะครับ
เดี๋ยวฉันป้อนให้ก็ได้ ก็อ้าปากสิ
ขอบคุณนะครับ คุณมีเรื่องจะคุยกับผมเหรอ
ฉันก็แค่อยากรู้ว่าที่คุณส่งเมสเสจมาหาฉันเมื่อคืนนี้ให้ไปเจอ ตกลงมีเรื่องอะไรกันแน่
ส่งเมสเสจ ผมส่งให้คุณเหรอ
แค่นี้ทำเป็นจำไม่ได้เหรอคะ
จะส่งได้ยังไงครับก็มือถือผมมัน ไหน ขอดูหน่อยได้ไหม
นะ นี่ไงเมสเสจคุณ ว่าไงล่ะ ตกลงมีเรื่องอะไรกันแน่
เปล่าครับ ผมแค่อยากเตือนคุณ ที่เนี่ย เริ่มจะไม่ปลอดภัยแล้ว คุณต้องระวังตัวให้ดี
แค่นั้น
ใช่ ถ้าเกิดมีเมสเสจอย่างนี้ส่งมาอีกแล้วก็ คุณไม่ต้องออกไปแล้วนะ อีกอย่าง กลางคืนเนี่ยอย่าไปไหนมาไหนคนเดียว มันอันตราย
นี่คุณขู่ฉันเหรอ
ผมไม่ได้ขู่ ผมพูดเรื่องจริง
ฉันไม่กลัว แล้วอีกอย่าง ฉันไม่เชื่อคนอย่างคุณ
แสดงว่าเป้าหมายของคนร้ายไม่ใช่ในภูมิ แต่เป็นคุณปลา